เขียวครับเขียว
โอ้
ครูมิ้ม
เขียว เขียว
อ่า
โลกสวยด้วยสีสัน
สีอะไรคะ สีอะไรคะ
สีน้ำตาล
น้ำตาลค่ะ เชิญค่ะ
เห็นสีน้ำตาลเลย
เอาหาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะออกสำรวจสี
ไหนคะ ขอดูสิคะ
จากธรรมชาติค่ะ โดยเราจะแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มนะคะ
น้ำตาลเหรอคะ
กลุ่มที่หนึ่งจะออกสำรวจ
มันจะ
แล้วก็หาสีจากธรรมชาติที่เป็นสีเขียวค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ
อันนี้คือสีอะไรคะเนี่ยอ๋อลองเทสสีเหรอคะได้ไหมคะ
ซึ่ง นักสำรวจแล้วก็ กำลังสืบเสาะหากันอยู่ค่ะ
ได้ไหม
บริเวณ
ลองเทสสีได้ไหมคะออกไหม
รอบๆโรงเรียนค่ะ ไปชมกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ
มันคำได้
อืมมีขนนุ่มๆด้วยอ่ะ บอลว่ามันจะเป็นสีเขียวหรือเปล่า
หนูว่าเป็นครับ
นะครับ
ครับเมื่อวานพวกพี่ลืมเก็บลูกแก้วสีม่วง
ครับ เออ
หนูก็เลยเจอก็เลยเก็บให้พี่ที
เออ ลองตำลึง โอ้ไหนชี้เจดูหน่อยสิคะ
เฮ้ยได้เราลองตำลึงไหมเนี่ย
ว้าว
เอาเอาเอาหนูว่าสีนี้มันกลายเป็นสีน้ำตาลได้นะ แต่หนูขอลองก่อน หนูว่าสีนี้มันกลายเป็นน้ำตาลได้ เออ
ได้ไหมคะ
โอ้มันไม่ได้เลย เราไปเก็บตรงนั้นกันไม่รู้ล่ะ
ได้ไหมคะ ได้สีเหลืองไหมคะ ไหนดูหน่อยสิคะพี่เจ โอเคค่ะ
ไม่ได้นี่
ได้ไหมคะ โอเคค่ะ
นี่ไง เอา เอา ออกไปแล้ว
อืม <laughs> โอเคค่ะ
แล้วมันเป็นสีน้ำตาล
ไหนคะ สีอะไรคะ
เดี๋ยวก่อนนะมันเป็นสีน้ำตาล ไม่ออกเอาสีเหลืองด้วยค่ะเอาสีเหลืองก่อน
ทุกคนรู้ทุกคน
เอาสีเหลืองมันขิง
สีน้ำตาล
ว้าว นี่ว้าว
พี่เจได้สีอะไรลูก
มันครับเหมือนพัดลมเลยอะ
<laughs> อุ๊ยพี่เจได้เขียวนะ
อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาล
อ๋อ ค่ะ
สี
สรุปแล้ว อันนี้คือสีเหลือง
สีเหลือง
อันนี้คือ
สีขาว
สีน้ำตาลใช่ไหมคะ ไม่ต้องยกมาลูกกูเห็นลูกเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันขาด ส่วนสีเขียวก็คืออะไรนะ ใบเฟื่องฟ้าใช่ไหมคะ แล้วใบตำลึงได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้
นี่ไงพี่เจใบใบ
เวนหนูเสร็จแล้วค่ะ
หนูอยากขยี้แรงไปเดี๋ยวกระดาษมันบางเดี๋ยวมันจะขาดนะคะ
เวนหนู
จ้ะจ้ะต่อไปก็สีเขียว
เสร็จแล้ว สีน้ำตาลก่อน
อ่าน้ำตาลอย่าแย่งกันสิคะใจเย็นๆค่ะ น้ำตาลก็มีตั้งเยอะค่ะนี่ค่ะ แบ่งกันค่ะ เยอะมากสีเยอะมากค่ะ
อืม
ทะเลาะกันไปก็เท่านั้นค่ะ
ครับ
ครับ
เราไปไม่ออก
หนูต้องขยี้ให้มันเป็นน้ำน้ำก่อนสิคะ
อ๋อหนูขยี้แล้ว
จับเยอะๆสิคะ
ออกแล้วใบตำลิง
ใบตำลึง
ก็คิดว่าใบตำลิง
เฮ้ย ตำลิงแล้วมันเจ้าแล้วแหละตำลิง
ตำลง
ลง
ค่ะ มันไม่ออกแล้วไม่รู้จักใบตำลงเลยเหรอ
แล้ว เออตำลงคือใครไม่รู้
นี่ค่ะ ออกมันไม่ออก ค่ะ
หืม
ขยี้ไปแล้ว
สวยจัง สวยจัง อันนี้คือสีจากธรรมชาตินะคะ
ใช่ ขอตั้งดิ
เอาไง
แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องยกลูกเดี๋ยวมันขาด วางไว้เดี๋ยวครูดูได้
เฮ้ยไอ้ยิงเอามาส่งไปก็พอ
ค่ะ
ไม่ยืมจากคน
เอาระบายสีเหลืองกับสีน้ำตาลก่อน
ไอ้ยิงไม่เด่นมาเลยนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวครู
พิมพ์หมดแล้ว
แล้ว
หนูเจ้านี้ อันนี้ค่ะ
ค่ะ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 
หนูเอาดอกตำลึงด้วยนะคะหนู
ค่ะเขาไม่เรียกว่าดอกค่ะ
คุณครู
เขาเรียกว่าใบค่ะ
ใบตำลึงเมมค่ะคุณครูครับเราได้ยินไอ้วาพูดว่า
ค่ะ ครับ
ครูมิ้มปาน
อาบีโด คะอะไรของหนู โอ้สวยจัง ว้าว สวยจัง ของสองสาว
เมสวยค่ะ
ค่ะ
ก็สวยไม่เห็นสวย
แล้วพบกันใหม่นะคะ